ได้ออกมาเดี๋ยวนี้ออกมา ออกมาเดี๋ยวนี้ โถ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  ใครจะเดินกรีดกลายทำท่าสำรวยสวยไกลอยู่แต่ในวังถ้าตกกระป๋องเข้าก็ต้องเข้ามาอยู่บ้านของคนจนๆต้องทำงานบ้านเอง มันก็ลำบากงี้ละจ้า
ใครว่าฉันตกกระป๋อง
อ้าวถ้าไม่ตกกระป๋องเราจะถูกเฉดหัวออกมาจากวังแสงสูงนะจ๊ะ
ใช่แหมอุตส่าห์ได้ดิบได้ดีได้มั่นได้หมายจนเกือบจะได้เป็นคุณผู้หญิงคนใหม่ของวังแสงสูรย์อยู่แล้วเชียวแต่เนี่ยหล่อนคงจะปล่อยเนื้อปล่อยตัวจนโดนเขาหลอกเจาะไข่แดงไปเรียบร้อยแล้วนะสิเขาถึงได้ปล่อยให้หล่อนกลับมาตายรังอยู่ที่เนี่ยฮะ
ไม่ใช่มันไม่ใช่อย่างนั้น แล้วมันยังไงล่ะ
เออยังไงมันยังไงเนี่ยก็บอกมาสิเงียบทำไมล่ะมันเป็นยังไง
ตอบไม่ถูกตอบไม่ถูก อุ้ยพี่อุ้ยโดนเจาะจริงๆพี่
อ้าวไหนก็ต้องโอ้สองป่องอ้าวตกกระป๋องแล้วก็สองต่อ ไปไหนล่ะจะไปไหนเนี่ยยามานี่ก่อนสิไปไหนนัดดาว
นั่นไงมานี่เดี๋ยวนี้นะมาเดี๋ยวนี้
มานี่เดี๋ยวนี้นะ นัดดาว
หลังนี้
ออกไปเดี๋ยวนี้นะไปไหนไปไหนไม่เก่งอย่างนี้นะฮะนัดดาว
มันเรื่องจริงใช่ไหม
โหเอ้ย
ไม่ใช่มันเรื่องจริงพี่
เน่เปิดออกมา
ออกมาเดี๋ยวนี้
เน่เป็นไงตกกระป๋องแล้วก็ท้องโตแล้วก็ร้องไห้อย่างนี้เลย
งานบ้านก็จะมีอีกได้ออกมาเดี๋ยวนี้
ออกมานัดดาวออกมา
มาเดี๋ยวนี้
เน่เน่นัดดาวออกมา
ไม่เอาคะ ออกมาบอกให้ออกมาไง
ฝากไว้ก่อนแกอย่าเปิดประตูออกมานะไม่งั้นแกเจอพวกฉันแน่
ใช่เจอหน้าพี่ไป
ไปเฮ้ย
หม่อมน้าคะ เราจะทำยังไงดีคะ เราอยู่ที่นี่ไม่ได้ ที่นี่ไม่ใช่ที่ของดาว แต่เราก็จะกลับไปวังแสงสูรย์ไม่ได้ เราสู้น้าพี่ต้องไม่ได้ เราควรจะทำไงดีคะหม่อมน้า เราควรจะทำไงดี
<laughs> เพราะรักจึงยอมทุ่มเทชีวิตจิตใจ จะเสียอะไรก็ยอมได้ทุกอย่างแม้รักคือไฟ ร้อนแรงเท่าไรก็ตาม จะฝ่าจะฟันไปให้จนสุดทางแม้จะต้องทนทุกข์ทรมานเพราะไฟแห่งรักพลานใจเท่าไรก็ยอม